ลาบไก่บ้านจ้า หน่อไม้ต้มก็มียำยานางก็มีจ้า ครบเลย
ดอกไม้ก็มีกล้วยก็มีค่ะ กล้วยสวยๆหน้าวัดนะคะเชิญค่ะ
นี่ นี่
กล้วยอันนี้บ่ม
เป็นจั่งใดพี่น้องนี่ตลาดนัดบุญ
แล้วค่ะอันนี้กล้วยดิบก็มี
บ้านดงเมือง
ยานางก็มีผักสดก็มีเยอะแยะค่ะเชิญค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ เอาตะไคร้ตักมัดหนึ่งกับอัน
จ้า
ปาดพี่น้องแล้วเมืองน้อยบักกอกซ้ำกับปั้นเอาโลด
ถุงละสิบ ของแม่ส้มดีเพิ่นมาฝากค่ะ ค่ะอันทักไก่ถุงละเศร้าอันถุงละสิบค่ะ
แล้วเมืองถุงละเศร้าพี่น้องกระสอบหนึ่งพุ่นน่ะ
จ้า
โอ
กรอบอร่อ้ยค่ะ ตะไคร้ก็มาละสิบบาทค่ะ
พุ่นน่ะตะไคร้ก็มัดละสิบบาท
ค่ะมัดละสิบบาท ผักสดกล้วยก็มีพริก เด็ดหวดแล้วค่ะนี่หนวดออกแล้วสวยๆ พริกก็มีนะคะ
อ
อาหารืพื้นบ้านค่ะ
มนี่ อ่ะบัก
กล้วยก็มี
เอาบักกอกถุงละเศร้า
จ้า
นี่เขา
คันบ่บ้านอื่นมาเฮาบ่ได้ขายดอกเรื่องของคนแพงลังเอาผักมาเขาเลยอยู่เขาเลยขายบ่ออก
กินแบบนี้
ข้าวโพดต้มฮ้อนๆ
ปลาผงมาขายกล้วย
อ่ะ อาทิตย์นี้คือบ่มีบักบกนางเอก
มื้อนี้ที่นี่บักบกก็มันบักทั่วบ่เข้าตลาด
เอาทำไมมาแต่เช้านี่
มื้อแลงนี่แหละแต่สิซื้อมาตากแดดไว้
เห็นไหม
อาทิตย์ก่อนมาแต่เช้าก็นี่ เฝ้าไปเฮ็ดงานต้องไปเฮ็ดงานอยู่เขื่อนพุ่น นี่นะกล้วย
มาซื้อกล้วยแม่อีนาง เอาไปยังคือต้องไปเฮ็ดงานวัดนี่
บ่มีมื้อหยุดจ้ะ
แล้วขายวีจังหวัดแม่กว่า
เฮ็ดงานนำอ้ายบ่มีมื้อหยุด
เนี่ยเจ้ามีกว่านะ
ก็ได้เงินจ้ะ
บอกไม่ก็ได้สักบาทกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอก
ว่าท่านเอาปลาแดกมาเฮ็ดได้ยังสิได้ทายปลาแดก
คุณยายเขาบอกไว้ในนู้นปวดหัวสามยี่สิบลูกกันตกใจ
ทายไว้นี่
บ่จ้ะ
ว่าท่านได้
สามยี่สิบบอก
ท่านไหนขายได้
ร้าน ร้านนี้ขายปลาแดก
สามยี่สิบบอกแม่
นี่กองละยี่กองละยี่
อันนี้
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทบ่ได้บอก สิซื้อซอยมัน
แผงผักก็มีพี่น้อง ผักพื้นบ้าน แมงดา กล้วย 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 คุณน่ะปลาแดก
จะฝากทายปลาแดก
ห้าสิบ
ปลาแดกพี่โต เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง
เจ้าก็จะดึงเมื่อเร็วแท้
ปาดผู้อยู่ไกลมันบ่แห้งนี่หอมห่วยๆบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยผู้ใด
ไปง้อต่อก็จะดึงเมื่อเร็วแท้
ว่าท่านมา อัน
รถไหนจักสิบบาทได้ให้เอาหลายปานนี้
เออสิลดอยู่เจ้าเอาเท่าไหร่แล้วนี่
เออเออ ห้าสิบแล้วอยู่นี่
เอาอะไรบ้างคะเดี๋ยวพวกนี้ค่ะ
นี่ อันนี้
ขายแล้วกับผู้นั้นยืมผู้นี้ยืมกันแล้วบ่ได้คือเก่าล่ะ
ร้านแม่เตี้ย นี่ร้านแม่เตี้ย
มีปูด้วยค่ะวันนี้
อืมแม่ค้าคนสวย เออ บัดถ่ายรูปกับวิดีโอมันคือคนละอัน
ใช่แล้วเขาจะถ่าย acting
<laughs>
จ้า ไอไลฟ์แล้ว
อันมัน